ในยุคข่าวสารไร้พรมแดนนะครับ หรือว่ายุคสารสนเทศ เป็นยุคที่ข้อมูลข่าวสารมีความเป็นอิสระสูงมากนะครับ ไม่ว่าเราไม่ว่าเขาไม่ว่าใครนะฮะเป็นผู้สื่อสารและลงสู่โลกดิจิทัลด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นโลกของการสื่อสารในยุคนี้ ความเป็นจริงของเนื้อข่าว ไม่ว่าจะเป็นข่าวจริง หรือจะเป็นข่าวปลอม ล้วนแล้วแต่เป็นของที่มันกระจัดกระจายอยู่ในโลกดิจิทัลของเราทั้งสิ้นคำว่า fact news แล้วก็คำว่า fake news จึงเป็นสิ่งที่อยู่คู่กันกับโลกของการสื่อสารอย่างไร้พรมแดนในปัจจุบัน ข้อมูลภาครัฐซึ่งเป็นข้อมูลที่ถือว่าให้ข้อมูลข่าวสารที่มีความน่าเชื่อมั่นสูง เราเรียกกันว่า official narrative หรือเรียกว่า agenda ข่าวที่เป็นจริงคือข้อเท็จจริงของเนื้อข่าว factual information จงจำไว้เลยนะครับ วิธีการดูว่าตรงไหนเป็น factual information ให้ดู สี่ keyword ของคำถามนะครับ ก็คือใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ หากรายงานข่าวว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ ตรงนี้เรียก factual information เพราะไม่ว่าสำนักข่าวไหนรายงานข่าวออกมาจะจริงเสมอ แต่ขณะเดียวกันครับคำถามปลายเปิดด้วยคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าทำไม เพราะเหตุใด อย่างไร พวกนี้นะครับ จะทำให้ตัวเนื้อข่าวนั้นมีการเสนอแนะความคิดเห็นส่วนตัวของผู้ที่สื่อข่าวลงไป มีรูปแบบที่นำเสนอเป็น plant the story มีลักษณะของการปลูกฝังความคิด ปลูกฝังความเชื่อนะฮะ มันเป็นลักษณะของข่าวที่หวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของการปลูกฝังค่านิยม เป็นการปลูกฝังแนวความคิด เป็นการปลูกฝังความเชื่อทางการเมือง เป็นการปลูกฝังความรู้สึกเป็นพรรคเป็นพวก การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย เป็นเรื่องของ plant the story ทั้งสิ้น ซึ่งมันมีความจำเป็นนะครับ อย่างเช่นการทำให้เกิดความรู้สึกถึงความเป็นชาตินิยมนะฮะ อันนี้แหละครับ plant the story ชัดๆเลย หรือการทำให้เกิดความรู้สึกภักดีต่อยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งของสินค้าแบบนี้ก็เป็น plant the story ได้ ฝ่ายคู่ตรงข้ามของภาครัฐนะฮะ อาจจะเป็นฝ่ายที่เป็นผู้สนับสนุนของฝ่ายใหญ่ๆในรัฐอื่นๆ แต่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐของเรา เอาว่าง่ายๆนะฮะ ก็จะมีการให้ทุนต่างๆ เพื่อที่จะเข้ามาสนับสนุนแหล่งข่าวที่ต่อต้านภาครัฐของแต่ละประเทศนั้นๆ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ถูกมองว่าเป็นพวกกลุ่มทฤษฎีสมคบคิด conspiracy theory ดังนั้นถามว่าทฤษฎีสมคบคิดมีจริงหรือ อันนี้ก็ตอบยากนะครับ แต่ก็มีมูลว่ามันจะเป็นจริงได้ สำหรับในคำว่า fake news มันจะมาอยู่คู่กันกับเรื่องของทฤษฎีสมคบคิด มันจะอยู่อย่างไร ก็ทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับ Fake News ถ้าเบาๆสักนิดหนึ่งก็จะเป็นพวกข่าว gossip นะครับ ข่าวลือนะ อันนี้ครับจะเป็นข่าวดารานะ เตียงหักมั่งอะไรมั่งแบบนี้นะครับ ก็คือข่าว gossip นะ แต่ถ้าเป็นข่าวกลุ่มต่อมาครับ ก็คือข่าวผิดพลาดเลยนะ ก็คือ misinformation นะครับ ก็คือ mis เนี่ยมันหมายถึงมันผิดพลาดนะฮะ ก็คือข่าวที่มันผิดพลาดจากการที่นักข่าวผู้สื่อข่าวหรือตัวเราเองไม่ได้ตั้งใจต่อมานะครับ ในกลุ่มข่าว disinformation กลุ่มนี้เป็นข่าวที่จงใจให้ผิดพลาดคลาดเคลื่อน เพื่อเป็นการโจมตีเป้าหมายนั่นแหละนะครับ ต่อมานะฮะก็จะเป็น propaganda คือกลุ่มโฆษณาชวนเชื่อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ เรื่องการขายของอะนะฮะโฆษณาชวนเชื่อนี้ใช้เยอะมากนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการโฆษณาที่แฝงเร้นมากับข่าวสาร ซึ่งปัจจุบันนะทุกช่องของทีวีดิจิตอลเป็นแบบนี้หมดเลยนะฮะซึ่งอันนี้เป็นรูปแบบของธุรกิจนะครับไม่ได้ผิดอะไร เพียงแต่ว่าสินค้านั้นนะฮะจะต้องเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานนะช่องใดที่ได้รับความน่าเชื่อถือเขาก็จะกลั่นกรองสินค้า ดังนั้นก็ซื้อได้นะครับ ไม่แปลกนะฮะเป็นข่าวสารที่แฝงโฆษณาต่อมานะครับก็จะเป็นพวก clickbait นะฮะก็คือข่าวที่ยั่วให้พวกเราเนี่ยนะครับหลงกลแล้วกดเข้าไปคือคลิกลิงก์นะครับลิงก์ที่มีมากับตัวเนื้อข่าว พอเราคลิกเข้าไปก็เสร็จเลยนะครับต่อมาเป็นข่าวปลอมๆนะฮะข่าวปลอมๆที่ว่านี้นะครับ pseudo science ก็เป็นข่าวที่ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ แต่จริงๆตัวมันเองมันเป็นข่าวที่มันผิดพลาดนะครับก็จะเรียกว่า pseudo science นะฮะลักษณะเนื้อข่าวแบบนี้นะครับก็ยังจะมีข่าวที่นำมาสู่การทำให้เราเสียทรัพย์สินบ้าง หรืออะไรต่างๆที่ผิดพลาดถูกหลอกลวงนะครับหลอกลวงให้ลงทุน หลอกลวงให้ดำเนินธุรกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง นี่ก็เป็นข่าว bogus นะฮะข่าวหลอกลวง ต่อมาก็เป็นข่าวที่ถือว่าล้อเลียนเสียดสี ตรงนี้ก็พบมากทั่วไปนะครับแล้วก็ข่าวสร้างกระแสให้เลือกข้าง ในกลุ่มของการให้เลือกข้างตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวของการเมืองนะครับซึ่งปัจจุบันเราเห็นมากเลยนะฮะในกลุ่มของแพลตฟอร์มต่างๆ โดยเฉพาะ X หรือ Twitter นะครับก็จะเจอเยอะนะครับเอาละทั้งหมดตรงนี้ครับแม้ว่าจะเป็น Fake News แต่สิ่งใดก็ตามที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับ Fake News นะฮะแต่แฝงเร้นมาที่ทำให้เรารู้สึกว่า Fake News ต่างๆที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะลักษณะแบบนี้ครับก็จะเรียกว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดก็ยังพอได้นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยมันมีครับแค่เราถามว่าทฤษฎีสมคบคิดมีจริงหรือนะอันนี้ก็ตอบได้เลยครับว่ามันมีจริงแล้วล่ะทำไมอ่ะก็คนเขาพูดกันว่ามันมีนะฮะหากมีการพูดกันว่ามันมีมันก็คือมีไงครับเพียงแต่ว่าตัวทฤษฎีตรงนี้เนี่ยเขาเชื่อกันยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในลักษณะของทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถืออย่างไรเป็นแบบไหนลองดูนะครับอันนี้จะยก ตัวอย่าง
I'm thinking very Uh, there's a deep connection between money as an instrument of change and what you're doing now at Social Capital.
Look, here's the thing. There's about a hundred fifty people that run the world. Anybody who wants to go into politics, they're all fucking puppets, okay? There are a hundred fifty, and they're all men, that run the world, period, full stop. They control most of the important assets. They control the money flows. And these are not the tech entrepreneurs. Now, they, they are going to get rolled over over the next five to ten years by the people that are really underneath pulling the strings. And when you get behind the curtain and see how that world works, what you realize is it is unfairly set up for them and their progeny.
ครับ คลิปซึ่งเมื่อสักครู่ที่จบไปนะครับ ก็เป็นคลิป YouTube นะครับจาก Stanford Graduate School of Business นะครับ หากว่าท่านสนใจลองไปคลิกดูนะครับ แหล่งที่มาก็อยู่ที่ด้านล่างของ จอนี้นะครับ สิ่งที่นำเสนอเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นบุคคลที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับ เป็นอดีตผู้ก่อตั้ง Facebook ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกทีเดียวครับ ชื่อว่าจามัด ปาลิหะปิติยา เป็นชาวอเมริกันนะครับ แต่ที่ชื่อลักษณะแบบนี้เพราะว่าโดยพื้นเพเดิมนะครับก็เป็นชาวศรีลังกานะฮะเป็นผู้ที่มีความสามารถมากๆ แล้วก็เป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อเรื่องการลงทุน ถือว่าเป็นอัครมหาเศรษฐีคนหนึ่งเลยทีเดียว เวลาที่จามัดพูดอะไร ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้มีคนหันมาฟังเยอะมากนะฮะ เขาได้กล่าวว่ามี หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเท่านั้นที่ทำให้เกิดกฎของโลกใบนี้ และพวกเราทุกคนพวกเราทุกคนเลยนะครับ ก็คือถือว่าเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดเท่านั้นนะฮะ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นภาพนะครับว่าในเบื้องหลังของการที่เกิดการไหลเวียนของกระแสโลกต่างๆนะครับ มีผู้ที่ทำหน้าที่ผลักดันให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น และตรงส่วนนี้แหละครับเป็นการยืนยันว่าไอ้คำว่าทฤษฎีสมคบคิด ซึ่งเป็นแนวความเชื่อว่าผู้มีอิทธิพลบางส่วนของโลกนั้น เป็นผู้บันดาลให้เกิดขึ้นนั้น มันน่าจะเป็นจริงนะครับ ในกรณีตัวอย่างของทฤษฎีสมคบคิดนะครับที่เป็นเชิงข่าวนะฮะอย่างเช่น กรณีที่มีผู้จัดฉากก่อวินาศกรรมวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ที่เรารู้จักกันดีก็คือนายวันวัน มีการกล่าวว่า ลักษณะข่าวของการก่อวินาศกรรมในครั้งนั้นเนี่ยเป็นการจัดฉากขึ้นมานะการจัดฉากตรงนี้ครับเป็นกลุ่มแนวที่ไม่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง และเรียกตรงนี้ว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดก็ได้นะครับหรือกรณีที่ นาซาส่งมนุษย์อวกาศไปเหยียบดวงจันทร์ถามว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่นะฮะพวกเราเรียนมาแต่เล็กแต่น้อยเราก็เชื่อว่ามันเป็นจริง แต่ในปัจจุบันนะครับก็มีการมองว่ามันเป็นสิ่งที่สหรัฐอเมริกาสร้างข่าวนี้ขึ้นมานะฮะ ก็ถือว่าผู้ที่ให้ข่าวว่า นาซา สร้างข่าวนี้ขึ้นมานี่แหละครับเป็นกลุ่มที่เป็นปฏิปักษ์ต่อแนวความเชื่อแบบกระแสหลักก็จะเรียกว่าทฤษฎีสมคบคิดก็ได้นะครับลักษณะตัวอย่างของวิธีการมองว่าอะไรเป็นทฤษฎีสมคบคิดหรือไม่นั้นมีความหลากหลายนะครับแต่ให้เชื่อเอาไว้ว่าในกรณีของข่าวสารใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นย่อมมีข่าวสารอื่นๆที่ทำหน้าที่ปะทะที่ทำหน้าที่ คัดค้านที่ทำหน้าที่ เป็นคู่ตรงข้ามของเนื้อข่าวเสมอหากว่าเราจะเป็นพลเมืองดิจิทัลอย่างมีคุณภาพเราจึงจำเป็นต้องรู้จักข่าวสารและแยกแยะข่าวสารได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ